สวัสดีครับ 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 วันนี้เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ ทุกวันอังคารเราจะมาเจอกันนะครับ ทางเพจอนุวัฒน์จัดให้นะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ เพจขึ้นแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ หลายคนถามผมเข้ามาเยอะเรื่องของมาตรการเยียวยา สวัสดีคุณรัตนพรนะครับ สวัสดีหลายๆคนนะครับ สวัสดีคนไทยทั้ง ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับ ทำมาหากินปกติ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือนี่ฮะใส่แมสด้วยนะ แมสวันนี้ต้องเก็บแบบนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีครับ สวัสดีครับ คุณศักรินนะฮะ สวัสดีครับ บางคน สายตาอ่านถึง บางคนสายตาอ่านไม่ถึง เสียงดังฟังชัดนะครับ วันนี้กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ อ๋อ คุณพัฒน์สวัสดีครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวทุกๆคนนะฮะ แล้วก็คนถามผมเข้ามาเยอะเลยก่อนหน้านี้จำกันได้ไหม เอ๊ะคุณหนุ่มโควิดมาละลอกใหม่แบบนี้จะมีมาตรการเยียวยาอะไรไหม หรือมันเป็นยังไงกันบ้าง คนที่หาเช้ากินค่ำหรือคนทั่วไปจะมีมาตรการเยียวยาอะไรหรือเปล่า และที่สำคัญก็คือว่าแจกแมสไปถึงไหนแล้ว วันนี้นอกจากแจกแมสแล้ว ผมขอดาลี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาแจกให้นะครับ เขาให้ครับ วันนี้ใจดีมอบให้นะฮะ วันนี้นอกจากมีแมสซึ่งนี่ฮะ แมสอนุวัฒน์จัดให้ครั้งที่แล้ว หลวมตัวไปแจกไป 20 กว่าคนนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้แจกทั้งแมสแล้วก็ดาลี่ Double Action เข้าใจดีเขามอบให้นะฮะ ผมได้อะไรผมก็อยากให้ทุกคนได้ตามนั้นนะครับ สวัสดีทุกๆคน กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้เอาวันนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้คนถามผมเข้ามาเยอะเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ที่บอกว่าที่ประชุมครม.เนี่ย อนุมัติเรื่องของเราชนะจำกันได้ไหมครับ เราชนะ 7,000 บาท 2 เดือน 3,500 บาท 3,500 บาทจำกันได้ไหม รวมแล้ว 7,000 บาท คนถามผมเข้ามาเยอะบางคนสับสน เพราะว่าพาดหัวข่าวหรือว่าสิ่งต่างๆ เอ๊ะมันดูแบบ เอ๊ะสับสนหรือเปล่า ตกลงให้เพิ่มหรือไม่ให้เพิ่ม หรือจะให้เพิ่มยังไง ขอบคุณครับโอ้พี่ตุ๊กสวัสดีครับ หรือไม่ให้เพิ่มยังไง ผมตรวจสอบผมเช็คมาให้แล้ว รายละเอียดข้อมูลเป็นยังไงกันบ้าง บอกนิดนึงนะครับว่า วันนี้ที่ประชุมครม.เนี่ยหลายหน่วยงานโดยเฉพาะคลังเนี่ยก็เอาเรื่องของการเยียวยาเนี่ยเข้าไปที่ประชุมครม.จริงๆครับ วันนี้มี2รอบนะครับ รอบเช้ามีท่านนายกคุยกับครม.ผ่าน conference หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แล้วก็รอบบ่ายฮะ รอบบ่ายเนี่ยเป็นการคุยกับทีมเศรษฐกิจนะครับ ท่านรองนายกสุพัฒนพงษ์ท่านรัฐมนตรีคลัง แล้วก็หลายๆฝ่ายสภาพัฒน์ททท.คุยกันหลายเรื่อง เดี๋ยววันนี้เราคุยกันขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ 30,000 กว่าคนแล้วนะฮะขอบคุณมากนะครับ สิ่งหนึ่งวันนี้เราสรุปให้กับทุกๆท่านฟังก่อนนะ สวัสดีครับทุกคน เรื่องของโครงการเราชนะ วันนี้ที่บอกว่าเราชนะเนี่ยหัวใจสำคัญคืออะไร หัวใจสำคัญของเราชนะวันนี้ก็คือ เขาขยายให้เพิ่มครับ ขยายการใช้จ่ายนะ ขยายการใช้จ่าย จากเดิมคุณจะใช้จ่ายจนถึงสิ้นเดือน คือ31พฤษภาคมนี่เดือนเมษายนนะคือเดือนหน้าสิ้นเดือนหน้าเนี่ย หมดโครงการเราชนะแล้ววันนี้ที่ประชุมครม.ต่อขยายให้อีก1เดือนหมด30มิถุนายนคำว่าต่อของเขาคืออะไรคำว่าต่อของเขาก็คือว่าขยายให้ทุกๆคนไปใช้ไปจ่ายได้ บางคนบอกฉันหมดตั้งแต่เดือนแรกๆที่ฉันได้แล้วเดือนละพัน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 จนครบ 7,000 เนี่ยฉันหมดไปแล้ว ฉันอยากรู้ว่าฉันจะได้เพิ่มไหมคำตอบคือในส่วนของคนที่ได้แล้วไม่ได้ได้เพิ่มนะครับ คนที่ได้แล้วไม่ได้ได้เพิ่มนะครับหลายคนโอ้โหตกใจฉันจะได้เพิ่มอีก 7,000 ไม่ใช่ครับ คุณได้แล้วแต่ครม.แค่ขยายให้คุณได้ไปใช้จ่ายเพิ่มเติม บางคนบอกว่าอ้าวแล้วทำไมต้องขยายเพิ่มเติมสถานการณ์โควิดระลอกใหม่เนี่ยครับบางคนก็ไม่กล้าเดินทางออกจากบ้านบางคนก็อุ๊ยฉันเดินทางลำบากกว่าจะไปร้านที่เขารวมโครงการเราชนะได้เนี่ยกลัวคนเยอะเดี๋ยวเมษาพฤษภาเนี่ยยังไม่ทันได้ใช้เงินบางคนเพิ่งจะได้เงิน ก้อน 7,000 มาเองยังไม่ทันได้ใช้จ่ายเลยวันนี้หัวใจสำคัญคือเขาก็เลยขยายให้ไงครับจากพฤษภาคมไปจนถึงมิถุนายนไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องลงทะเบียนอีกนะครับ เราชนะไม่มีลงทะเบียนแล้วนะครับทุกคนโปรดทำความเข้าใจนะครับวันนี้ผมบอกนิดนึงขออนุญาตบอกวันนะฮะ20 เมษายน 2564 ครับ20 เมษายน 2564 สาเหตุที่บอกแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวคนเอาคลิปไปตัดต่อ แล้วเดี๋ยวจะมาแบบเอ๊ะทำไมคุณหนุ่มเอาของเก่ามาลงหรือของใหม่มาลงนะฮะวันนี้นะครับ20 เมษายน 2564 นะครับนี่ฮะ เวลาไปแชร์เวลาไปตัดกันจะได้เข้าใจถูกต้องนะครับสำหรับที่ประชุมครม.วันนี้นะฮะ เขาไม่ได้ให้คุณเพิ่ม ชัดเจนนะครับ 50,000 กว่าคนที่ดูอยู่เขาไม่ได้ให้คุณเพิ่มนะครับเขาแค่ขยายระยะเวลาให้คุณได้ใช้จ่ายเท่านั้นเอง แล้วหลายคนบอกเอ้าแล้วทำไมวันนี้มันมีตัวเลข2 ล้าน 4เกิดขึ้นมา จำกันได้ไหมครม.แรกๆอนุมัติให้ 31.1 ล้านคนได้รับการช่วยเหลือ จำได้ไหม 31.1 ล้านคนได้รับการช่วยเหลือผลปรากฏว่าช่วยกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3และกลุ่มที่4กลุ่มที่4เนี่ยเป็นกลุ่มที่ ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงสูงอายุไม่สามารถเดินทางหรือว่า ไม่มีโทรศัพท์มือถือลงทะเบียนลำบากก็ให้ไปตามหน่วยงานต่างๆหรือว่าตามธนาคารกรุงไทยหรือว่าในหน่วยต่างๆให้คุณได้ลงทะเบียนจำได้ไหม แล้วกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ มันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆไงครับมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนอกจากนี้มีตัวเลขคนที่กดทบทวนสิทธิ์แล้วสิทธิ์เพิ่งจะได้รับการทบทวนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยเพิ่มมาอีก2 ล้านกว่าคนไงครับ มันเลยเพิ่มมาอีกสวัสดีทุกๆคนครับมันเลยเพิ่มมาอีก2ล้านกว่าคนมิฉะนั้นแล้วไม่ได้มีการลงทะเบียนเราชนะเพิ่มนะครับบางคนบอกหุ้ยวันนี้ฉันได้ยินตัวเลขว่าจะให้เพิ่ม2,400,000กว่าคน ใช่ครับ ไม่ได้ให้เพิ่ม2,400,000กว่าคนแต่เป็น2,400,000กว่าคนที่ได้ลงทะเบียนได้ไปสมัครเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ถูกต้องครับหลายคนเข้าใจแล้วว่าหมดแล้วค่ะของฉันหมดแล้วของผมหมดแล้วของลุงหมดแล้วของป้าหมดแล้วใครใช้ 7,000 ไปแล้วก็คือหมดนะครับ สำหรับมติครม.วันที่20 เมษายนนี้ทุกคนมาหมดเลยหมดแล้วค่ะหมดแล้วใช้หมดแล้วส่วนคนที่เพิ่งจะได้ ก็ขยายไปจนถึง สิ้นเดือนมิถุนายน โอเคไหมฮะเข้าใจตรงกันแล้วนะไม่มีการลงทะเบียนใหม่ ไม่มีการที่จะบอกคุณมาสมัครโครงการเราชนะใหม่หรือว่าเปิดกลุ่มใหม่มา2,400,000 คนไม่ใช่นะครับ วันนี้ที่เขาบอก2,400,000 คนคือคนที่ลงทะเบียนแล้วในกลุ่มสุดท้าย และกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์แล้วเพิ่งจะได้ นี่มันเป็นตัวเลขที่งอกมาฮะมันก็เลยกลายเป็นตัวเลขที่เขาจะช่วยก็คือ33.5 ล้านคน ถูกไหมครับ ขออภัยโอเค 33.5 ล้าน 33.5 ล้าน ที่จะมาช่วยตรงนี้ถูกไหมฮะ ย้ำนะครับ ไม่ได้ให้เพิ่มนะในมติครม.วันที่ 20 เมษายน 2564 เนี่ยไม่ได้ให้เพิ่มนะครับเพียงแต่ขยายให้ ส่วนกลุ่มที่เพิ่มคือคนที่ลงแล้วเท่านั้น โอเคทุกคนเข้าใจตรงกันนะทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยววันนี้ทุกคนไปดีใจเฮ้ยฉันจะได้ลงทะเบียนเราชนะใหม่ยังครับสำหรับมติครม.วันนี้ยังครับ หลายคนถูกครับหมดแล้วนะหมดแล้ว เอาใช้หมดแล้วนะฮะบางคนใช้หมดแล้วก็ไม่เป็นไรครับรอลุ้นมาตรการโครงการอื่นๆต่อที่จะมีกลางปีนะครับส่วนคนที่เพิ่งจะได้หรือคนที่ทบทวนสิทธิ์แล้วฉันหวังว่าฉันจะได้หรือเปล่ารอดูฮะกดเข้าไปดูนะครับ ใน www.เราชนะ .com นะฮะกดเข้าไปดูบ่อยๆนะฮะเผื่อคุณทบทวนสิทธิ์แล้วไม่ได้แล้วเขาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบใหม่แล้วผลปรากฏว่าคุณได้สิทธิ์คุณจะได้รู้เรื่องนะครับขอบคุณ 50,000 กว่าคนที่ติดตามอยู่ตอนนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบางคนบอกหมดแล้วไม่เป็นไรครับ รอโครงการใหม่ฮะรอโครงการใหม่นะครับรอโครงการใหม่ พูดมานานมาก พูดมานานมากหลายคนสงสัยแมสนะฮะหลายคนสงสัยแมสปกติแล้วเนี่ยถ้าผมอยู่กับเพื่อนๆผมจะต้องใส่แมสก่อน นี่ฮะแต่แมสอนุวัฒน์นี่ค่อนข้างจะ เลอะนิดนึงนะฮะแมสทุกคนเป็นไหมคือบางทีมันใส่ทั้งวันฮะ เยียวยาอย่างอื่นช่วยหรือเปล่ารอดูตอนกลางปีครับจะมีมาตรการอื่นๆออกมานะครับแต่สำหรับมติครม.วันนี้เป็นแบบนี้ฮะ คือแค่ขยายครับแล้วก็ให้เพิ่มสำหรับคนที่ถูกตัดสิทธิ์ไปก่อนและทบทวนสิทธิ์รวมทั้งคนที่เป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือกลุ่มพิเศษนะครับซึ่ง ได้ลงทะเบียนไปแล้วเงินยังไม่ได้นี่คือ2 ล้าน 4ที่บอกไปนะฮะ แมสเย็นไหมวันนี้ใครที่ใส่แมสเยอะๆลองดมไหมจะบอกนิดนึงนะฮะ วันนี้ใครที่ใส่แมสมัน เป็นเหมือนผมไหมเวลาดมแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหแบคทีเรียมันเยอะมาก แบคทีเรียเยอะมากนะครับมันมีวิธีป้องกันแบคทีเรียนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะแจกให้ทุกคนด้วยนะครับนี่ฮะแนะนำนี่ฮะ Darlie Double Action นะครับ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ 99% ครับถ้าใครลองไปใช้เนี่ยเขาบอกเลยนะฮะมันจะมีมิ้นท์แล้วมิ้นท์เนี่ยมันจะหอม แล้วมันจะสดชื่นมากเพราะว่ามิ้นท์สกัด1หยดเนี่ยเขาบอกว่าสกัดมาจากใบมิ้นท์ฮะ140 กรัมด้วยกัน ลองไปใช้ดูครับ Darlie Double Action นะครับทรงพลังยิ่งกว่ามิ้นท์ทั่วไปนะครับใช้แล้วปากคุณจะหอมนะฮะแล้ววันนี้ขอบคุณ Darlie Double Action เพราะวันนี้ผมจะแจก ยาสีฟันให้กับคุณไม่ได้แจกแค่หลอดเดียวไม่เป็นไรครับเราชนะคุณใช้หมดแล้วแต่ผมแจก Darlie Double Action ให้10ท่าน แจกให้10ท่านเลยนะฮะแจกง่ายๆด้วย ท่านหนึ่งจะได้2หลอดฮะเพราะผมไปขอเขามาแล้ว <laughs> ไปขอว่าถ้าอนุวัฒน์ได้อะไรผมก็อยากจะขอมาให้กับทุกๆคนด้วย นะ เดี๋ยวผมแจกให้หลังจากคุยกันอ่ะเราชนะหมดแล้วทีนี้หลายคนบอกว่าเราชนะหมดแล้ววันนี้มีการคุยกันกับรัฐมนตรีเศรษฐกิจ นายกคุยกันกับรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะครับเพื่อที่จะออกมาตรการบางคนบอกแล้วมันจะมีมาตรการอะไรไหม บางคนบอกมันจะมีมาตรการอะไรไหมคุณอนุวัฒน์วันนี้ตอนเช้าประชุมครม.ไปแล้วตอนบ่ายนายกประชุมต่อครับมีท่านรองนายกสุพัฒนพงษ์สภาพัฒน์โอ้โหหลายท่านมากนะฮะททท.หัวใจสำคัญที่ คือจริงๆประชุมจนตอนเย็นน่ะนักข่าวรอกันจนถึงเย็นเลยนะฮะนักข่าวรอกันจนถึงเย็นเลย แล้วก็รอว่าเอ๊ะจะมีอะไรออกมาไหมวันนี้เนี่ยมีหลายสื่อนะไปคุยกับ ท่านรองนายกสุพัฒนพงษ์นะฮะ คุยกัน ก็บอกว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะมีมาตรการเยียวยาอะไรออกมาอีกหรือเปล่าทุกคนฟังดีๆแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปถึงคนที่อยากจะรู้โครงการใหม่ๆฮะ สำหรับคนละครึ่งมาแล้วครับ คนละครึ่งเฟส3มาแล้วฮะดีใจไหมครับคนที่รอคนละครึ่งเฟส3อยู่ คนละครึ่งเฟส3จะเริ่มให้คุณใช้ได้ วันนี้ที่มีการคุยกันคือน่าจะ วันนี้เนี่ยขอใช้เป็นแหล่งข่าวแล้วกันนะฮะข่าวยังไม่ได้รับการยืนยันมากเท่าไหร่แต่คนละครึ่งเฟส3น่าจะมาให้คุณได้ใช้มิถุนายนฮะ พร้อมกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอื่นๆเราเที่ยวด้วยกันคนละครึ่งเฟส3มาแน่นอนฮะมิถุนายนนะฮะแต่ จะใช้ยังไงรูปแบบยังไง ต้องรอรายละเอียดฮะต้องรอรายละเอียดคนละครึ่งเฟส3คนเก่าตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมเอ๊ะฉันจะต้องตื่นแต่เช้ามาสมัครหรือเปล่าโอกาสสูงที่คนละครึ่งเฟส3ให้สิทธิ์คนเก่าครับคนเฟส1กับคนเฟส2คุณไม่ต้องสมัครครับแต่วันนี้ยังไม่ได้มีการตกผลึกนะครับว่าคนละครึ่งเฟส3จะเพิ่มให้กับคนใหม่ คนใหม่ที่ต้องลงทะเบียนเนี้ยเพิ่มเท่าไหร่ วงเงินตอนนี้ก็ยังไม่ตกผลึกเหมือนกันเพราะต้องรอคุยกับทางสภาพัฒน์ว่าเงินจะต้องเอาจากไหนวงเงินของคนละครึ่งเฟส3เอามายังไงบ้าง คนละครึ่งเฟส3มิถุนาได้ใช้แต่ตัวเลขเงินยังไม่ได้ระบุนะครับตัวเลขเงินยังไม่ได้ระบุนะฮะแต่มิถุนาได้ใช้แน่นอนและทีนี้หลายคนบอกเอามิถุนาได้ใช้ความชัดเจนเนี่ยผมว่าประมาณสักเมษาเนี่ยจะรู้ความชัดเจนแล้วนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟส3กับเราเที่ยวด้วยกันว่าตกลงแล้วเนี่ย1คนเก่ามีโอกาสสูงที่จะได้ครับบอกเลยฮะคนเก่าเฟส1เฟส2ที่ลงไปแล้วเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะได้ และคนที่ รอเฟส3คนที่รอเฟส3จะได้เท่าไหร่แล้ววงเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับคนละครึ่งเฟส3ได้เท่าไหร่ ผมว่าเมษายนเนี่ยชัดเจนครับ ทุกคนเมษายนเนี่ยจะชัดเจน ลงทะเบียนอาจจะเป็นพฤษภา และมิถุนาคุณได้ใช้ครับ มิถุนาคุณได้ใช้ รวมกับโครงการอื่นๆที่จะเป็นเฟสต่อไปสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะฮะวันนี้เนี่ยนายกคุยเรื่องถึงเรื่องอะไรเรื่องของการเปิดประเทศคุยเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเพราะจำกันได้ไหม1กรกฎาคม1กรกฎาคมเราต้องเปิดภูเก็ตเป็นภูเก็ตโมเดลไงครับภูเก็ตโมเดลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยที่ฉีดวัคซีนแล้วครบ2โดสตรวจแล้วไม่มีโควิดบินมา เที่ยวที่ภูเก็ตได้ ทีนี้วันนี้ก็ต้องคุยกันว่าททท.ว่าอย่างไงพร้อมหรือเปล่าโควิดระลอกใหม่ตอนนี้รับมือไหวไหมอะไรยังไงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันเรื่องของ คนละครึ่ง จะออกมาในรูปแบบไหน ถูกไหมฮะเมษานี้จะมีความชัดเจนนะครับพฤษภา ก็ จะมีโอกาสได้ลงทะเบียนและมิถุนาคุณได้ใช้นะครับ ส่วนหลายคนถามว่าเอ๊ะจะมีมาตรการอื่นไหม มาตรการอื่นๆเช่นมันจะมี เราชนะจะเพิ่มให้หรือเปล่า ก่อนหน้านี้บอกแล้วนะ มติครม. 20 เมษายนไม่ได้เพิ่มให้นะฮะไม่ได้เพิ่มให้แค่ขยายให้ สำหรับคนใหม่นะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับสภาพัฒน์บอกว่าเงินเราเหลืออยู่เท่าไหร่ เงินจริงๆก็เหลือฮะแต่ว่าถ้านำไปใช้กระตุ้นอย่างอื่น ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ วันนี้มีการคุยกันคนละครึ่งเฟส3เราเที่ยวด้วยกัน เราผูกพัน สำหรับข้าราชการ ที่รายได้น้อยจำได้ไหมก่อนหน้านี้มีแนวคิดว่าเราผูกพันสำหรับข้าราชการรายได้น้อยม.33 เรารักกันเราชนะ เดี๋ยวเมษายนนี้ปลายเมษาจะมีความชัดเจนต้นพฤษภา ก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับว่าไอโครงการเหล่านี้มันจะย้อนกลับคืนมาเท่าไหร่วันนี้ที่ผมไม่สามารถบอกความชัดเจนได้หรือว่าที่ประชุมไม่สามารถบอกความชัดเจนได้เนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่า คือเขาต้องไปคุยก่อนสภาพัฒน์เหลือเงินเท่าไหร่วันนี้ตัวเลขมาอยู่ที่ประมาณ 300,000 ล้านที่เหลืออยู่ 300,000 ล้านนี่จะไปทำอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจตรงไหนบ้างจะเอาไปทำอะไรทำเรื่องการท่องเที่ยวฟื้นฟูอะไรยังไงหรือออกมาตรการยังไงที่จะช่วยเหลือทุกคนได้ ถูกไหมฮะมิฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ย มีรายละเอียดความคืบหน้าแล้วกันผมใช้ความคืบหน้านะ ผมใช้ความคืบหน้าถูกไหมฮะ ออกข้อความทุกคนยังมาช้าอยู่ขอบคุณ 30,000 40,000 คนที่วันนี้เข้ามาดูผมนะฮะ สรุปสั้นๆก่อนที่เราจะแจก Darlie Double Action นะฮะ ก่อนที่เราจะแจก Darlie Double Action นะฮะ ทุกคนถ้าใครพร้อมจะรับ Darlie Double Action บอกนะครับกด1ฮะ กด1วันนี้ผมแจก10ท่านนะครับท่านละ2หลอดฮะเดี๋ยวผมจัดส่งให้ไม่เกิน14วันนะฮะให้กด1มานะฮะ ในระหว่างที่รอทุกคนกด1นะฮะเพราะว่าเน็ตแต่ละบ้านไม่เท่ากันเน็ตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ เอาอย่างนี้นะครับผมสรุปให้ว่าวันนี้เราชนะ ทุกคนที่หมดแล้ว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 เนี่ยเราชนะแค่ขยายแต่ไม่ได้เปิดรับสมัครใหม่โอเคไหมครับแค่ขยายแต่ไม่ได้เปิดรับสมัครใหม่2,400,000ก็คือคนเดิมที่ทบทวนสิทธิ์และกลุ่มคนบุคคลพิเศษที่ยังไม่ได้เงินก็ไปพิจารณาแล้วก็จะให้เงิน 7,000 ถึงมีการขยายไปจนถึงมิถุนายนนะครับ ส่วน คนละครึ่งเฟส 3เราเที่ยวด้วยกันเริ่มมิถุนายนนะครับ สมัครจะอยู่พฤษภาคมครับอ้าวพี่ตุ๊ก โอเคพี่ตุ๊กกด1แล้วอยากได้ Darlie Double Action <laughs> เขาผมอย่าว่านะอันนี้พูดตรงๆนะผมก็หน้าด้านไปขอเขานะ หน้าด้านไปขอเลยอ่ะบอกว่าสำหรับลูกเพจอนุวัฒน์จัดให้อ่ะถ้าผมได้สมมุติว่าเขาส่ง Darlie Double Action มาให้ผมใช้ ลูกเพจผมก็ต้องมีโอกาสได้ใช้ ก็เลยขอมาให้เขาก็ใจดีฮะ Darlie Double Action เขาก็ใจดีเขาก็ให้ผมนะฮะมิฉะนั้นแล้ววันนี้ผมแจกให้ผู้โชคดี10คนครับ10คนคนละ2หลอดนะครับสำหรับ Darlie Double Action กด1ฮะกด1ครับทุกคนพร้อมกด1นะฮะ ทีมงานของเราพร้อมแคปหน้าจอนะฮะพร้อมแคปหน้าจอนะฮะ เราจะแคปหน้าจอนะครับวิธีการก็คือให้คุณเขียนว่า Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับ Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับ10ท่านเลยครับให้ง่ายๆครับ Darlie Double Action เขียนเลยครับ เขาอุตส่าห์ให้เราแล้วฮะ <laughs> เรา ผมก็พูดตรงๆแบบนี้แหละเราอุตส่าห์ขอเขาแล้วอ่ะ 30,000 40,000 คนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมอยากให้ฮะส่วนแมสนะครับผมแจกไปให้30ท่านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาไปส่งให้แล้วนะครับ มาเลยครับเขียนง่ายๆครับ Darlie Double Action ชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรครับ10ท่านครับ เน็ตมันอาจจะช้านิดนึงนะครับ ผมพยายามจะหาวิธีแจกให้มันแบบได้ทั่วถึงนะครับบางคนบอกเน็ตช้ากว่าคุณอนุวัฒน์จะได้อ่านนะคนอื่นเขาชิงไปแล้วไม่เป็นไรครับผมจะแจกบรรทุกอาทิตย์แบบนี้แหละครับมีอะไรมาแจกผมจะมาแจกให้นะฮะ ถ้าใครอยากกินมะม่วงจะให้ผมแจกมะม่วงก็ได้นะครับวันนี้ผมสอยมาเยอะมากที่บ้าน กดได้เลยฮะ Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับ10ท่านฮะ มาเลยครับอย่าไปตอบใน inbox นะตอบในไลฟ์นะครับบางคนไปตอบใน inbox นะผมไปเห็นใน inbox อะผมก็สงสาร เอาตามที่ทุกคนนะฮะ Darlie Double Action ผมส่งให้ฟรีครับไม่เสียค่าใช้จ่ายฮะให้ลองไปใช้กันนะครับ ว่ากลิ่นหอมสดชื่นจริงหรือเปล่า กลิ่นสะอาดจริงไหม มาเลยครับ นี่ข้อความของผมมันยังขึ้นกด1กด1อยู่เลยอ่ะ มาเลยฮะ Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับยังรออยู่ฮะยังรออยู่ครับ หลายคนที่เพิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ คุณบัวลอยครับคุณบัวลอย Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรด้วยครับคุณบัวลอยครับเขียนมาในนี้เลยครับ Darlie Double Action คุณบัวลอยครับหรือหลายๆคนนะฮะ ต้อง Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมจะได้แคปได้นะครับ มาไหมฮะมาแล้วครับคุณพลอยเหรอฮะคุณพลอยคุณพลอยคุณพลอย คุณพลอยคุณพลอยอ่ะคุณพลอยมาคนแรกนะครับคุณพลอยไหนขอกดดูคุณพลอยหน่อย อ้าวคุณพลอยไม่ขึ้นคุณพลอย โอเค มาแล้วฮะคุณพลอยนะครับคุณพลอย คุณพลอยคุณพลอยเดี๋ยวนะ ลาดพร้าว87นะฮะคุณพลอยครับมาแล้วครับเดี๋ยวส่งให้นะฮะคุณพลอย Darlie Double Action นะฮะคุณพลอย ต่อจากคุณพลอยเป็นใครครับ คุณสุริสาเหรอครับคุณสุริสา คุณสุริสาขออนุญาตแคปคุณสุริสานะครับคุณสุริสาขออนุญาตแคปเป็นคนที่2นะครับคนที่3คือคนที่3คือ สวัสดีคนที่3นะครับอ๋ออยากกินมะม่วงใครเอ่ยอยากกินมะม่วงเจไดเจได Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับ อย่าเขียนแค่ Darlie Double Action นะคุณบอลอยเดี๋ยวคุณจะไม่ได้นะครับ Darlie Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ มาไหมอ่ะมาไหม คุณอนุสรณ์เหรอครับคุณอนุสรณ์ คุณอนุสรณ์คุณอนุสรณ์ได้เป็นคนที่3ครับคุณอนุสรณ์ ผมไล่แคปตามนี้นะคุณอนุสรณ์นะ อ้าวไฟดับซะแล้วครับไฟดับทำยังไงล่ะไฟดับ เดี๋ยวนะ ไฟดับไปซะแล้วนะฮะเดี๋ยวนะผมจะหาทาง ต่อไฟก่อน ทำยังไง อ้าว ไฟดับไปแล้วทำไงดีเอาไฟดวงน้อยแล้วกัน สักครู่นะ <laughs> สักครู่ เกิดอุบัติเหตุทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นทุกคนนะฮะ อ๋อมันร้อนฮะมันร้อน อ้าว เอาไงดีเอาไงดีไฟดับ แป๊บนึงครับ อ่ะสว่างแล้วใครเป็นใครแล้วบ้างอ่ะใครเป็นใครแล้วบ้าง <laughs> เกิดอาการไฟดับขึ้นมานะฮะดาลี่ Double Action นะครับอ้าวคุณบัวลอยมาแล้วครับคุณบัวลอยขออนุญาต cap ครับคุณบัวลอยเป็นคนที่4ครับ คุณบัวลอยเป็นคนที่4นะ เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อนคุณบัวลอยมีไหมดาลี่ Double Action นะครับดาลี่ Double Action กด คุณน้ำครับคุณน้ำได้เป็นคนที่5ครับคุณน้ำได้เป็นคนที่5นะครับ ผมอุตส่าห์ขอเข้ามาให้นะฮะช่วยเอาไปใช้กันหน่อยนะครับทดลองใช้หน่อย โอเค ใครมาอีกครับผมส่งให้ฟรีครับผมส่งให้ฟรีครับ ดาลี่ Double Action คุณเจไดครับคุณเจไดคุณเจไดได้ไปนะครับคุณเจไดอีกคนหนึ่ง ท่านที่6แล้วฮะ ท่านที่6แล้วนะครับ ทั้งที่รู้ว่าผิดนะฮะทั้งที่รู้ว่าผิดเป็นท่านที่7นะครับ ท่านที่รู้ว่าผิดเป็นท่านที่7นะครับ ใครอีกล่ะครับใครอีกล่ะครับใครอีกล่ะครับ เดี๋ยวนะอ่ะ7แล้วฮะเหลืออีก3ท่านนะครับเขียนเข้ามาเลยนะครับ ดาลี่ Double Action ครับ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับอีก3ท่านครับผมอยากให้ครับ อุตส่าห์ขอเข้ามาแล้วนะฮะดาลี่ Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับอุตส่าห์ขอมาแล้วครับอุตส่าห์ขอเข้ามาแล้ว <laughs> ทุกครั้งที่เราไลฟ์ผมจะมีของให้ฮะสำหรับแฟนเพจทุกๆคนนะฮะ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ตอนเล็กผมแจก Daily Double Action อยู่ครับ วันนี้สรุปมาตรการเยียวยานะครับฟังได้แชร์ได้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ผมมาผมจะมีของมาให้แล้วกันนะครับถือว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับ รอค่ะขอให้ได้ค่ะพี่หนุ่มแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยส่งมาหรือยังแม่ปุ้ย แม่ปุ้ยต้องส่งในนี้นะแม่ปุ้ยนะ เขียนมาได้นะครับ Daily Double Action ชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับอันนี้ง่ายแสนง่ายครับ ง่ายแสนง่าย โอเคอ่ะโอเคตอนนี้น่าจะครบ10ท่านแล้วนะครับน่าจะครบ10ท่านแล้วผมสรุปให้นะผมสรุปให้ เดี๋ยวทุกวันอังคารผมมาจะถ้ามันมีความเคลื่อนไหวต่างๆเรื่องของการช่วยเหลือทุกๆคนผมจะมาสรุปให้นะฮะ จะสรุปว่า วันนี้สำหรับ 20 เมษายน 2564 นะฮะมติครม.วันนี้ คือ ขยายให้สำหรับโครงการเราชนะ ขยายให้ไปใช้จ่ายนะครับขยายให้ไปใช้จ่ายโอเจไดเอามะม่วงด้วยเหรอ ขยายให้ไปใช้จ่ายนะครับแต่ตัววงเงินไม่มีการลงทะเบียนเพิ่มไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้จะให้สำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วและทบทวนสิทธิ์รวมถึงกลุ่มบุคคลพิเศษที่ก่อนหน้านี้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับคนละครึ่งเฟส 3เริ่มมิถุนายนเราเที่ยวด้วยกันเริ่มมิถุนายนนะครับความชัดเจนของโครงการพวกนี้จะมีความชัดเจนก็คืออีก 1-2 สัปดาห์นะครับอีก 1-2 สัปดาห์ แต่คนละครึ่งเฟส 3คนเก่ามีโอกาสได้นะครับคนใหม่จะให้เพิ่มเท่าไหร่ตัวเงินจริงๆวันนี้เดี๋ยวจะมีความชัดเจนว่าตัวเงินจริงๆให้กี่บาทนะครับเพราะว่าวันนี้เหมือนรับการบ้านจากนายกแล้วนายกพอนายกให้การบ้านเสร็จปั๊บหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องไปคุยกันหาข้อมูลคุยกันแล้วเดี๋ยวเอาเข้ามาคุยใหม่เข้าครม.ใหม่คุยกันใหม่ว่าตกลงแล้วได้เท่าไหร่ถามสภาพัฒน์ว่ายังไงคลังว่ายังไงตัวเลข ที่เหลือเงินเยียวยาจะเอาไปช่วยตรงไหนอะไรยังไงเม็ดเงินเท่าไหร่ใช้เงินงบประมาณอะไรมาบ้าง ถูกไหมฮะนี่แหละฮะ <laughs> ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมส่งให้เดี๋ยวผมส่งให้ผมแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับผมแคปหน้าจอไว้แล้วแล้วก็ถ้ามีทีมงานผมติดต่อไปกรุณา บอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวผมโพสต์เอาไว้ให้นะฮะสำหรับ10ท่านดาลี่ Double Action แบงค์มาไม่ทัน อันนี้ไม่ได้ความสนิทส่วนตัวเอาไปให้ไม่ได้นะเอาไปให้ไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ก็โควิดก็ยังคงตัวเลขยังคงสูงนะฮะหลักพันนะกรุงเทพมหานครค่อนข้างที่จะน่าวิตกนะครับเพราะว่าตัวเลขไม่ลดเลยนะฮะกรุงเทพยังคงเพิ่มสูงหลายจังหวัดตัวเลขนิ่งแต่ก็ยังคงน่ากลัวเพราะว่ามันมีคลัสเตอร์ใหม่ๆยังไงก็แล้วแต่นะครับ นี่ครับ ใส่แมสฮะใส่แมสด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วย ขอบคุณแทนประชาชนไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ของผมฮะที่ผมรับอาสามาแล้วอะอะไรที่ผมรู้ผมจะมาบอกนะฮะอะไรที่อยากให้ทุกคนได้รับข่าวสารที่เป็นข้อมูลที่แท้จริงผมจะมาบอกครับ ไม่ได้เหลือบากกว่าแบงตอนอันวันไหนผมว่างหรือว่าทุกวันอังคารผมก็จะพยายามมาเจอกับทุกๆคนนะฮะขอบคุณ 30,000 40,000 คนที่ดูและขอบคุณ 30,000 จริงๆมันไปแตะ 50,000 คนนะขอบคุณที่ดูแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้กับข้อมูลนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ผิดๆนะครับและที่สำคัญนะครับก่อนนอนคืนนี้ อย่าลืมครับแปรงฟันของคุณด้วย ลดแบคทีเรียในช่องปากนะครับ ด้วยนี่ครับเขาให้เรามาแล้วนะฮะ Darlie Double Action นะครับสามารถลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99% นะครับ มีมิ้นท์สกัดครับมิ้นท์1หยดสกัดมาจากใบมิ้นท์ถึง140 กรัมด้วยกันถือว่าเข้มข้นมากทีเดียวนะครับทรงพลังกว่ามิ้นท์ทั่วไปครับปากหอมจริงยิ่งกว่าอย่าลืมใช้ Darlie Double Action นะครับแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับส่วนเป็นผู้โชคดี สัปดาห์หน้าอีกไหมเดี๋ยวขอให้อีก โอเคสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมแจก Darlie Double Action และแมสเพิ่มให้อีกนะครับสำหรับแมสที่ส่งให้วันนี้อีก นี่ฮะ อีกประมาณ30คนนะฮะผมจะทยอยส่งแมสให้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนดาลี่14วันหลังจากที่ผมไลฟ์นะครับไม่เกินนี้จะส่งให้นะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยขออนุญาตไปทานข้าวแล้วก็แปรงฟันก่อนนะครับทุกคนก่อนนอนแปรงฟันด้วยนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับขอบคุณครับ ขออภัยไฟดับไปนิดนึงนะฮะ